Music Update. สนับสนุนรายการโดยโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนจากโนเกีย
นัดเผยวีรกรรมเด็ดในรายการรถโรงเรียนลุ้นปล่อยเพลงใหม่ สวัสดีค่ะ คุณกำลังชมรายการ Music Update ทางช่อง GMM Music นะคะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐ ศักดาทรวันนี้มาอัดรายการรถโรงเรียนเกรียนดี พร้อมๆ กับเพื่อนๆจากต่างโรงเรียนนะคะ ซึ่งวีรกรรมในวัยเรียนนะเขาบอกว่าน้อยคนนักที่จะรู้ และอาจจะไม่เชื่อด้วยว่านัทเคยเป็นขนาดนี้เลยเหรอ เพราะฉะนั้นอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคมห้ามพลาดต้องติดตามชมนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าเคยโดนลอกการบ้านอะไรนู่นนั่นนี่อ่ะ
เออใช่ก็มีเรื่องแบบเพื่อนสนิทมาลอกการบ้านอะไรเงี้ยครับเกือบโหเกือบโดนไล่ออกด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เทปนี้ถ้าออกไปปุ๊บแฟนคลับจะไงดี
โหเทปนี้นี่ต้องติดตามดูนะเพราะว่าผมว่าแม้แต่เป็นคนที่แบบเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นก็ยังไม่รู้หลายๆเรื่องที่ผมมาเล่าในนี้อะไรเงี้ยฝากถึงนักร้องน้องๆวัยเรียนนะครับก็ อยากฝากให้แบบเรียนให้มันสนุกอะอย่าไปเครียดกับการเรียนมากเกินไปแล้วก็แบ่งเวลาให้ดีนะครับไปทำกิจกรรมอื่นๆบ้าง
เห็นใส่ชุดนักเรียนงี้หรือพูดเรื่องเรียนแล้วมันอยากจะเรียนอีกไหม
<laughs> อยากจะเรียนอีกไหมจริงๆทุกวันนี้ก็ยังเรียนเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างแต่จะเป็นเรียนในแง่ที่มันส่งเสริมอาชีพเราแบบเรียนร้องเพลงเรียนเปียโนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เปียโนก็เป็นอยู่แล้วนี่
ก็เป็นอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆไง แม้แต่คือ การเรียนมันไม่มีที่สิ้นสุดอะครับเมื่อไหร่ที่เราหยุดเราก็จะไม่เก่งเมื่อนั้น
สำหรับการเพลงนะคะ นอกจากยิ่งคุยยิ่งเหงา ซิงเกิลล่าสุดที่กำลังกวาดเรตติ้งมาทุกชาร์ต ตอนนี้นัทก็แสดงความสามารถในการแต่งทำนองเพลงเองด้วยค่ะ ก็ยังลุ้นๆนะคะว่าจะได้ปล่อยเมื่อไหร่
ตอนนี้ก็ทำซิงเกิลใหม่อยู่นะครับ น่าจะ ปล่อยให้ฟังกันคงประมาณมิถุนายนนะมิถุนายนคาดว่า
เร็วๆนี้
ยังไม่ถึงกับแดนซ์กระจายครับแต่ว่าก็มีจังหวะเพิ่มขึ้นหน่อย
เป็นมีส่วนร่วมยังไงกับเพลงนี้ที่อยาก
ครับ
present เลย
ถ้ามันเป็นคือตอนนี้เรามี2เพลงนะครับแล้วถ้ามันเป็น2ใน2เพลงนี้ก็เป็นทั้ง2เพลงที่แต่งทำนองเองยิ่งคุยยิ่งเหงาก็ได้ใช่ครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับตอนนี้ก็ยังติดชาร์ตหลายๆชาร์ตอยู่แล้วยังโหได้ยังได้ยินบ่อยมากทั้งในทีวีในวิทยุอะไรเงี้ยครับเราได้ยินทีเจ้าตัวนะเราก็แบบชื่นใจอะไรเงี้ยดีใจครับ
ใครที่ยังไม่ได้โหลดนะคะ ต้องจัดหน่อยแล้วล่ะค่ะ ยิ่งคุยยิ่งเหงาดอกจัน 123 1010 แล้วกดโทรออกนะคะ คุณผู้ชมสามารถอัปเดตข่าวได้ที่ www.facebook.com/gmmmusicupdate แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการ Music Update ทางช่อง GMM Music สวัสดีค่ะ